กราบนมัสการพระอาจารย์เจ้าค่ะ โยมขอโอกาสสอบถามปัญหาเจ้าค่ะ
ได้
เรื่องการถือศีลห้า ซึ่งปัจจุบันคณะสงฆ์ก็ได้ รณรงค์ให้ประชาชนเนี่ย ถือศีลห้า แล้วก็ยังมีหมู่บ้านที่รักษาศีลห้าด้วยเจ้าค่ะ แต่ โยมก็ยังมีความรู้สึกว่า ประชาชนหรือคนทั่วไป ยังไม่ค่อยเห็นความสำคัญของการถือศีลห้า
อืม
ทีนี้เราจะ คิดว่าทำยังไงดีเจ้าคะหรือแบบเหตุผลใด บางครั้งมองที่ลูกหลานก็ยังไม่ค่อยถือศีลห้ายังไม่เห็นความสำคัญเจ้าค่ะขอความเมตตาเจ้าค่ะ
อ๋อดีมากเลยคำถามเนี่ยเอาฟัง ศีลเนี่ย คือความปกติ จำไว้นะปกติ ของกายวาจาใจ เมื่อไรผิดศีลน่ะ มันผิดปกติทั้งทางกาย วาจาและใจ ปัญหานี้ตอบไม่ยาก แต่ว่า จะให้ไปแก้ให้ทุกคนถือศีลห้าเป็นเรื่องยาก เอาพวกเราลอง ดูไปในจิตของเราเนี่ยทำความรู้สึกไว้ ถ้าเป็นพวกเรานะหรือพวกที่ปฏิบัติธรรมเนี่ย มันไม่ต้องรณรงค์หรอก มันรักษาได้ ดีอยู่แล้ว ทำไมเขาจึง มนุษย์ทั้งหลายจึงไม่ถือศีลห้ากัน เพราะเขามาเห็นโทษของการทุศีล ว่าเป็นการสร้างกรรมสร้างเวรให้ตนเอง ไม่ไม่เห็นคุณของการรักษาศีลว่านั่นแหละเป็นการ ปิด บาปปิดเวรให้ตนเอง เมื่อปิดบาปปิดเวรชีวิตเขาก็จะดีมีความสุข ทั้งปัจจุบันและอนาคต อันนี้เป็นคำตอบแต่อธิบายเขาไปอีก ถ้าเป็นพวกเรานะ เราจะเห็นโทษของการทุศีล อย่างเช่นเรา ถ้าผิดศีลก็ได้ข้อหนึ่ง ในห้าข้อ เอา ข้อที่เราเห็นว่าเล็กน้อยก็ได้อย่างเช่นข้อมุสาเนี่ย ถ้าเราผิดศีลอย่างเช่นข้อมุสาเนี่ย ใจมันผิดปกติ คือมันเป็นทุกข์ เป็นอกุศลมืดไปเลยตั้งแต่คิดจะพูดแล้ว วาจาก็ผิดปกติ ขณะพูดอยู่กายก็ผิดปกติ กำเริบ กายก็หนักจิตก็หนัก ถ้าเป็นนักปฏิบัติเนี่ยเห็นว่าถ้าทุศีลมาทีไรเนี่ย มันผิดปกติทั้งทางกายวาจาใจโดยเฉพาะใจนี่ทุกข์ร้อน จิตที่เป็นกุศลอยู่ก็มืดเป็นอกุศลทันที แต่ว่าได้รับกรรมทันทีในขณะที่ทำน่ะ สมาธิที่มีอยู่ ก็มัวมืดและดับไป ปัญญาก็เดินต่อไม่ได้นะถ้าไม่มีศีลเพราะทุศีลเป็นอกุศล มันนักปฏิบัติจะเห็นว่าถ้าทุศีลทีไรเนี่ย ศีลก็เสียสมาธิก็เสียปัญญาก็เสียเป็นอกุศลเลยชีวิตขาดทุนเลย ถ้าเรามาเดินจงกรมนั่งสมาธิมันจะมารับ รับวิบากที่ตัวเองทุศีลมา เดี๋ยวเรื่องนั้นมาก็ทุกข์ใจเรื่อยๆเรื่อยๆสมาธิก็ตั้งขึ้นไม่ได้ บางทีทุศีลครั้งเดียว รับความทุกข์ใจเป็นปีบางคนหลายปีบางคนตลอดชีวิตเลยนะ ถ้าเป็นแรงๆหน่อย นี่นักปฏิบัติจะเห็นง่าย นักปฏิบัตินี่เห็นโทษชัด จึงสามารถรักษาศีลให้ บริสุทธิ์ได้ทั้งในที่ลับที่แจ้ง นี่สนักปฏิบัติ ทีนี้ประชาชนทำไมได้รักษาศีลไม่ได้ เขาไม่เห็นเลยว่าทุศีลเป็นทุกข์ เขาไม่เห็นทุกข์ว่าเป็นทุกข์ มันจะละทุกข์ได้ยังไง เขาก็เห็นว่า เมื่อใดได้ละเมิดศีลห้าอย่างเช่นไป ขโมยก็ดี ได้มามีความสุขไปประพฤติผิดในกามก็ดีมีความสุข นั่นแหละเรียกว่าปัญญา มันไม่เกิดแล้วอวิชชามันบังไว้ ขณะก่อนขโมยเขาก็ทุกข์นะ กำลังขโมยของอยู่ก็ทุกข์ขโมยเสร็จก็ทุกข์กังวลเป็นบางทีตลอดชีวิตเลย ไม่ใช่ก็สุขนะ แล้วทำไมเขาจึงเฉยๆอยู่ได้เพราะเขาไม่เห็นทุกข์ไง นี่เป็นความอาภัพของคนนั้น คือตัวเองทุกข์แต่ไม่รู้ว่าเป็นทุกข์ ทำไมเป็นเช่นนั้นเพราะว่ามันผิดศีลมาตั้งแต่เกิดคือเขาไม่เคยมีความสุขที่ ลึกละเอียดกว่านั้น พวกที่ประพฤติผิดในกามเหมือนกัน ก่อนทำก็เป็นทุกข์ขณะทำก็เป็นทุกข์หลังทำก็กังวล กลัวกลัวความลับมันจะแพร่งพรายกังวลอยู่นั่นเนี่ยรู้สึกจะเป็นทุกข์ในใจนั่นแหละทุกข้อ เมื่อเขาไม่เห็นว่าเป็นทุกข์ คนไม่เห็นทุกข์มันจะกลัวทุกข์ได้ยังไงคนไม่เห็นทุกข์มันจะละทุกข์ได้ยังไง นั่นแหละเขาจึงละเมิดศีล จึงละเมิดศีลแต่พวกเราเนี่ยเห็นละคิดก็ไม่เอาละ แต่ถ้าเขาเห็นว่า ละเมิดศีลแล้วเป็นทุกข์ในใจ หรือเป็นทุกข์ขณะที่ใช้ชีวิตอยู่ก็ตามมันไม่มีใครกล้าละเมิดศีลหรอก ถ้าจับหยาบก็จะเห็นได้นะบางคนเป็นลักทรัพย์แล้วติดคุกอย่างเงี้ยโอ้โหนี่เห็นโทษก็จะพอรักษาได้อยู่ แต่ก็เผลอก็เอาอีกแหละมันไม่เห็นจริงๆในใจอ่ะ ทุกข้อนะฆ่าสัตว์ ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกามมุสาดื่มสุราพวกเนี้ย ใครละเมิดยิ่งละเมิด หลายข้อก็ยิ่งทุกข์มาก แล้วก็มีกรรมเป็นวิบากต่อไปด้วย ปัญหาคือว่าเขาไม่เห็นนั่นเอง แต่ถ้าก็เห็นว่า ทุศีลนี่เป็นการสร้างกรรม ให้ตนเองสร้างเวรให้ตนเองเปิดนรกตนเอง ขณะปัจจุบันก็เป็นทุกข์ตายไปก็ลงนรกเนี่ยไม่มีใครกล้าหรอก ถ้าเขาไม่เห็นเช่นนั้นเนี่ยก็ต้องอาศัยความเชื่อนะเชื่อพระพุทธเจ้า พระเจ้าตรัสไว้เนี่ยถ้าใครละเมิดศีลบ่อยๆเป็นอาจินเนี่ย ที่ไปก็คืออบายภูมินั่นเอง สัตว์นรกเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉาน เป็นที่ไปแน่นอน อย่างเช่นพวกฆ่าสัตว์บ่อยๆเนี่ยว่า เป็นอาจินกรรมนี่ก็ต้องลงนรกอยู่แล้ว อายุนรกเป็นล้านปี ขึ้นนรกมาก็เป็นเปรตอสุรกายมาเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานก็ฆ่าอีก พอได้เกิดเป็นมนุษย์ก็ อายุสั้นโดนฆ่าตายบ้างขี้โรคบ้าง เนี่ยแค่ฆ่าสัตว์ชาติเดียวเนี่ยตกนรกเป็นล้านล้านชาติ เป็นล้านล้านปี กว่าจะมาผ่านความเป็นเปรต อสุรกายสัตว์เดรัจฉานก็ฆ่า มาเป็นมนุษย์เป็นมนุษย์อายุสั้นพิการอีก หลายภพหลายชาติถ้านับแล้วหลายล้านปี ถ้าก็เชื่อพระพุทธเจ้าไม่มีใครกล้าหรอก ลักทรัพย์ก็เหมือนกัน ลงไปยภูมิ พระพุทธแต่พอมาเกิดเป็นมนุษย์แล้วลักทรัพย์เนี่ยทรัพย์สินก็เสียหายโดนขโมย พระพุทธผิดในกาม ก็ตกนรก ผ่านอบายภูมิมาเหมือนกันพอเป็นมนุษย์เนี่ยพวก ผิดข้อกามีก็จะมาเกิดเป็นกระเทยมีสองเพศนะ กระเทยจริงๆมีสองเพศ จากนั้นก็จะเป็นผู้หญิง เป็นกระเทยบ้างเป็นผู้หญิงบ้างประมาณอย่างละห้าร้อยชาติค่อยกลับมาเป็นผู้ชาย เมื่อไปเป็นผู้ชายแล้วจะเกิดคนรังเกียจไม่ค่อยมีเพื่อนทำดีแล้วว่าทำดีก็ไม่ได้ดีมีแต่คนรังเกียจมันเป็นโทษเห็นนะ พวกมุสาโกหกบ่อยๆยิ่งโกหกผู้มีคุณน่ะ ก็ลงนรก พอเป็นมนุษย์ก็พูดอะไรก็ไม่มีใครเชื่อ พูดอะไรไม่มีใครเชื่อเลยมีแต่เขาหลอกเขาต้มเขาตุ๋นเพราะเพราะตัวเองมุสาไป ดื่มสุราเนี่ยบ่อยๆก็ลงนรกเหมือนกัน ต้องมาผ่านไปภูมิที่ว่ามาแล้วก็พอมันเป็นมนุษย์เนี่ย สติมันจะ เบลอ ฝึกสมาธิไม่ได้บางคนถ้าเป็นมากก็เออไปเลยเป็นคนปัญญาทึบ เนี่ยโทษในการทุศีล เพราะนั้นคนทั้งหลายเนี่ย ถ้าเอาจริงทำไงเขา จึงจะรักษาศีลห้าได้ ถ้าเราพิจารณาแล้วว่า เขาจะเห็นโทษของการทุศีลไหมว่าใจเป็นทุกข์ส่วนมากไม่เห็น แล้วเขาจะเห็นไหมว่าโทษจากการทุศีลเนี่ยมันจะทำให้การดำเนินชีวิตเขาเนี่ย ลุ่มๆดอนๆเป็นทุกข์ส่วนมากก็ไม่เห็นหรอก มีวิธีหนึ่งก็คือเขาต้องเชื่ออาศัยความเชื่อ เชื่อ พระเจ้าว่าการทุศีลเนี่ยมันเป็นการสร้างกรรม สร้างเวรเปิดทางอบายภูมิแล้วตัวเองได้รับวิบากหลายภพหลายชาติ นั้นการรักษาศีลคือการรักษาใจ เมื่อรักษาใจดีนี่โทษเวรภัยห้าประการไม่มีแก่เราชีวิตเราก็เป็นสุขแต่ชาตินี้ไปสู่สุคติไปยันถึงนิพพานเนี่ย ต้องเชื่อ แต่ถ้าเขาไม่เชื่อ อันนี้ก็ตัวสุดท้ายแล้วก็ช่วยไม่ได้ อย่างที่เราเห็นนั่นแหละ เขาต้องทุศีลเรื่อยๆไป ในสุดก็ต้องไปตามกรรมของเขา มันจะมีพวกปะทะปรมะเนี่ยโปรดไม่ได้ นั้นผู้ใดไม่รู้ธรรมว่า ธรรมที่เป็นกุศลว่าเป็นกุศล นะ ไม่รู้ธรรมอันเป็นโทษว่าเป็นโทษ ไม่รู้ธรรม อันควรซ่องเสพหรือไม่ควรซ่องเสพ ไม่รู้ในธรรมอันเลวหรือปาณีตไม่รู้ธรรมดำและธรรมขาวเพราะเขาไม่รู้ไง อย่างเช่นไม่รู้ในธรรมไม่เป็นกุศลหรืออกุศลเขาก็ไม่รู้ ถือศีลเป็นกุศลทุศีลเป็นอกุศลก็ไม่รู้ ไม่รู้ในธรรมเป็นโทษหรือไม่เป็นโทษ ธรรมไม่เป็นโทษอย่างเช่นว่าทุศีลนี่เป็นโทษ ร้อยเปอร์เซ็นต์ รักษาศีลก็ไม่เป็นโทษเขาไม่รู้ เขาเห็นแต่ว่าเมื่อใดได้ทุศีลแล้วสนุกสนาน ทั้งๆที่เขาเข้าใจว่าสนุกสนานเนี่ยแต่ว่าเขาก็เป็นทุกข์นะอย่างอาจารย์ว่ามาไปลักทรัพย์มาก็กังวลอยู่นั่นนอนก็ไม่หลับ แต่เพราะ ตัวเองขาดปัญญานั่นเอง ไม่รู้กายไม่รู้ใจ จึงเข้าใจว่าตัวเองเป็นสุข เนี่ย พระเจ้าจึงตรัสว่า ผู้ใด เห็นสิ่งที่เป็นสาระว่าเป็นสาระ เห็นสิ่งที่ไม่เป็นสาระว่าไม่เป็นสาระ เขาจะดำเนินในสิ่งที่เป็นสาระไปเรื่อยๆชีวิตเขาจะมีแต่สาระมีแต่คุณ แต่ผู้ใดเห็นสิ่งที่ มีสาระว่าไม่มีสาระอย่างเช่นก็ศีลไม่มีสาระนะมีประโยชน์ ผู้ใดเห็นสิ่งที่มีสาระว่าไม่มีสาระ แต่กลับเห็นสิ่งที่ไม่มีสาระว่ามีสาระ เขาจะประพฤติแต่สิ่งที่ไม่มีสาระนั้น และจะไม่มีทางพบ หนทางที่เป็นสาระเป็นประโยชน์แก่ตนได้เลยชีวิตเขามีแต่ ทุกข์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  ทุกข์ไปเรื่อยๆ เพราะว่าชีวิตนั้นเป็นชีวิตที่อาภัพไปเลยเป็นชีวิตที่น่าสงสาร อันที่โยมถามว่า ทำไมโยมทำไมคนทั่วไปรักษาศีลไม่ได้ ขาดปัญญา
เจ้าค่ะ
ไม่รู้สภาพธรรมตามเป็นจริงไม่รู้ในธรรมอันเป็นกุศลหรืออกุศล ไม่รู้ในธรรมอันเป็นโทษหรือไม่เป็นโทษไม่รู้ในธรรมอันควรเสพหรือไม่ควรเสพไม่รู้ในธรรมอันเลวและปาณีต ไม่รู้ธรรมดำและธรรมขาว นั่นแหละ เมื่อเขาไม่รู้เขาก็ประพฤติในสิ่ง ที่เขาชอบ แต่สิ่งที่เขาชอบนั้น มันเป็นโทษอย่างเช่นทุศีล เมื่อเขาประพฤติเวรห้าประการก่อกรรมฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกามมุสาดื่มสุรา เขาประพฤติเวรห้าประการ เขาย่อมได้รับเวรนั้นห้าประการเป็นวิบาก ประพฤติกรรมมันเป็นอกุศลห้าประการเขาจะย่อมได้รับกรรมเป็นวิบาก เขาผู้เดียวนั่นแหละไม่มีใครมารับแทนต้องเสวยทั้งภพนี้ภพหน้า ปัญหาทุศีลเนี่ยจะแก้ได้ยังไง มันเป็นปัญหาที่แก้ยากเพราะอะไร คน ปัญญามันมองไม่เห็นแล้ว ตัวเองเป็นโทษก็ไม่รู้ คือปัญญามันมองไม่เห็นนั่นที่อธิบายมา นั้นมันจึงรักษาได้เป็นบางส่วน แต่อันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติของมนุษย์นะ คนที่มีปัญญา มีบารมีธรรมมันน้อยอยู่แล้ว เพราะนั้น พระท่านก็รณรงค์อยู่ ถ้าเรามีโอกาสแล้วก็สอนลูกหลานเราอธิบายไปตามสมควรส่วนเขาจะถือได้ถือไม่ได้นั้น ให้เราวางใจแล้วว่ามันเป็นกรรมของสัตว์ มันเป็นกรรมของสัตว์ ถึงเราจะอธิบายยังไงเขามองไม่เห็นคุณไม่เห็นโทษเราก็ต้องอุเบกขา ตอนแรกเราเมตตาแล้ว เมตตาเขากรุณาอธิบายแล้ว ใช่ไหมล่ะ อะไรก็ไม่ได้แล้ว สุดท้ายต้อง สัตว์ทั้งหลายเป็นไปตามกรรมวางอุเบกขาเท่านั้นเอง
ศีลมีความสำคัญอย่างมากเลยเจ้าค่ะ โยมก็จะพยายามที่จะสอนลูกหลานให้อยู่ในศีลในธรรมเจ้าค่ะ กราบขอบพระคุณพระอาจารย์ในความเมตตาเจ้าค่ะ
สาธุ